ไปไหนมา
พืชชนิดนี้เป็นพืชหายากจ้ะป้า ใกล้สูญพันธุ์แล้ว เขาบอกว่ามีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่เคยพบเห็น ต้นกำเนิดของมันก็อยู่ในเขตพื้นที่ร้อนชื้น อยู่ในตระกูลต้นซิตรัสหรือรูเทซีไอ เขาบอกอีกด้วยนะจ๊ะป้า ว่ามีคุณสมบัติพิเศษ สามารถผลิตน้ำมันออกมา และเผาไหม้ตัวเอง เพื่อกำเนิดต้นใหม่
เพราะอย่างนี้นี่เอง มันถึงติดไฟได้
เคยมีบันทึกเอาไว้ ว่ามีชาวสยามที่เคยพบเห็นพืชนี้ จากพ่อค้ามาลายู เขาต่างพากันเรียกต้นนี้ว่า ต้นเตโช ที่มีที่มาจากความร้อน หรือว่าไฟ
ต้นเตโช
แย่แล้วอะ
อะไรหรือเจ้าคะคุณหนู
รากต้นนี้ มีสารพิษประหลอด
ที่คุณพระป่วย เป็นเพราะพิษประหลอดต้นเตโชนี่
ไปไหนมา
อีฉันไปซื้อของมานะเจ้าค่ะ มีอะไรหรอเจ้าคะ
เห็นท่าทางลับๆล่อๆทำอะไรไม่ดีมาหรือเปล่า
เปล่าเจ้าค่ะ งั้นขอตัวนะเจ้าค่ะ
เดี๋ยว ในนี้มีอะไร ขอดูหน่อย
คุณกล้า นี่ของอีฉันนะเจ้าค่ะปล่อย
เอามานี่ ฉันขอดูหน่อย
ปล่อย
หยุด